บ่เห็นนะ
ซุ่มบีนั่นนี่จ้ะ
อยู่ข้างล่างพุ
ดิดิ
สวัสดีค่ะมื้อนี้กะพบมาเออมาพบกับ <laughs> ช่องเกษตรกรทำกับข้าวนะคะ กะ นานแล้วเนาะค่ะบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะมื้อนี้กะสิพามาอั่น ก้านเขียดน้อยเนาะค่ะ ก้านเขียดน้อยเอาไปแกงเนาะค่ะ แมงหลายหลาย บ่รู้ว่าสิได้บ่เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยอั่น ฮ้อนปานใดเนาะ กะพอดีอั่นเอื้อยเพิ่นมาจากอั่น ลำพูนเนาะค่ะเพิ่นเลยอยากมาก้านเขียดเนาะค่ะก็เลยพาเพิ่นมาเนาะ อันนี้ก็บ่ได้มา ก้านหึงละ <coughs> โอ้ยแมงไม้หลายขนาดเลย
ซอกดัง
ได้จักโตละ
โอ้ได้
เบิ่งดูค่ะ
ได้สิบปลายละ
ไหน
สิบโตสิบกว่าโตละหากกั้นมาถึงสิบนาที
อืม อืม
เพราะว่าการกั้นต้องมีความอดทนแน่เนาะ
<laughs>
ถ้าบ่อดทนมันก็บ่ได้เนาะเพราะของนี้มันหากินยากเนาะ
เออ
นี่มีตัวนี้จอย
ใส่
นี่นี่นี่
นี่
นี่เอาเลย นี่เห็น แค่ตัวนี้เราต้องมีสายตาดีแน่เนอะถ้ามันสายตาบ่ดีมันก็ บ่ได้มัน
อืม
เพราะของแนวนี้มันกินของสั้นสูงนะ
มันหายากเนาะ
มันหายากเนาะนี่ ตัวน้อยเดียวเนาะบ่แม่นทารุณสัตว์ได้อันนี้ คือมันเป็นมัน
ว้ายงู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  งู อุ้ยงู งูงู
โอ้ย งูจังจอย
ฮะ
งูจัง
งูมันเขาเรียกว่างูอย่างวะ
ไหนไหนไหน
นะ
โอ้ยคำว่ามาในการที่ว่ามาหาเขียดในนี้ต้องใส่บูทเนี่ยเด้อเพราะว่ามันมีคือคือมีงูมีสัตว์ป่าน่ากลัวได้เนาะเวลากลางคืน
อืม
เราต้องมีอุปกรณ์เตรียมพร้อมเนาะ
อันนี้งูบ่มีพิษนะคะ แม่นบ่
มันแม่นอยู่เลยค่ะมาออกมา เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นเนาะ
นี่ตัวนี้ มาเอาไหม ก็สิเป็นเขียดอ่า ตัวน้อยๆนะคะเพื่อสิได้อัน
เพื่อจะได้ถึงร้อยก็
เออ
คำว่าขายเป็นเงินก็ลำบากเนาะกว่าสิได้เงินร้อยเขาก็ได้มันน้อยเนาะ
อืม
แต่มันก็บ่ได้แม่นว่าสิใหญ่นะมันก็ซ้ำนี้เนาะเขียดเนาะมัน
เขียดติ๊ก
เอาไว้เลี้ยง เลี้ยงชาวบ้านเนาะ
อืม
แมงไหลจ้ะ
นี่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 ตัวนี้นี่
เนี่ยเนี่ยมันเต้นอยู่บุบบับบุบบับอยู่ดิจ้ะ
อืม เก็บไหมสิถ่ายเนี่ย
เนี่ย มันจะคล้ายๆว่ามันจะกลมกลืนกับใบไม้เนี่ยเด้อเนี่ยสีมันฮะ
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าอีหยังเขียดติ๊กเนี่ย
เขียดอยู่ภาษาเหนือนี่เขาเรียกว่าเขียดทรายเนาะค่ะเนาะภาษาเหนือ
อืม
มันคล้ายๆเขียดทรายที่มันอยู่ในทรายนะคะ
อืม
ส่วนมากคนเหนือเพิ่นก็บ่ค่อยไปหามากินเนาะส่วนมากจะนิยมก็คือคนทางอีสานเนาะค่ะเนาะ อีสานเพิ่นก็ต้องหากินแบบนี้เนาะ คนเหนือเพิ่นก็จะมีทางภูเขาพวกค่ะ ภูเขาเนาะ
ไปเฮ็ดหยังในภูเขา
เพราะว่าเขียดจำนวนที่มามันจะอยู่ในสายน้ำเนาะสายน้ำมันจะเป็นคล้ายๆคลองน้ำที่มันชื้นมันจะอยู่ตามหมู่หันน่ะนะ
อืม
แต่บ้านเฮานี่มันเป็นที่โล่งแมันบ่ถ้ามันเป็นทุ่งนามันก็จะมาอยู่ในทุ่งนาหนนะ
อืม อ๋อ
ถ้าทางคนเหนือนี่เพราะว่าส่วนมากมันจะบ่ค่อยมีใน ในภูเขา
อ๋อ มันจะอยู่นะ
ภูเขาที่ว่าสูงๆนี่บ่มีแต่มันจะเป็นสายน้ำนะคะมันจะอยู่นะคะเพราะว่ามันอยู่กับความชื้น
อืม อ๋อ อันนี้ก็เป็นวิธีอันทางภาคอีสานเนาะค่ะ
ทางภาคอีสานเพื่อจะหล่อเลี้ยงชีวิตแต่ละคนเนาะ
เออการหาเขียด การหาเขียด อันนี้ก็
ส่วนมากคนเหนือเขาก็บ่ค่อยกินกันเนาะ
เป็นวิธีดั้งเดิมเนาะค่ะมันก็สิบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดเด้อค่ะ เพราะมันก็บ่ค่อยแจ้งปานใดก็สิต้องระวังนำการมาหาแบบนี้ตอนกลางคืนก็คือมัน อันตรายเนาะค่ะ
มีงู
เรื่องงูเรื่องอันนั้นอันนี้เมื่อกี้นี้ก็เห็นงูไปแล้ว
มันมีงูหลายอย่างเนาะ มันจะมีงู
เออ
มีงูมีตะ
เจ้ อืม เนี่ย เปิดสิพ่อแกงโอ้ย
ถ้าจะเป็นหลายชั่วโมงเนาะ
อืม
เว้ย
อืมแมงไหม้หลาย
ไปทางไหนล่ะ
เอ้านี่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  นี่
อ้วนนะเนาะนี่เนาะ
อืม
โอ้ย
ไปแล้ว
เจอไปละ ไปทางไหนแล้วนี่ ฮะ มันกูไปคุบอันนั้นเห็น
เราก็สิมาถ่ายทอดนะคะ วิถีชาวบ้านนั้นทางภาคอีสานเนาะการหาอยู่หากินเนาะค่ะ นี่
เขียดเนาะกว่าสิได้ถึงร้อยตูเนาะ
<laughs> เพื่อสิพอแกง
ก็คือ คือพอเก่ง
โอ้ยลำบาก ถ้าเห็นทางไหนก็อย่าไปต่อเขาเด้อค่ะ มันเลี้ยงบ่ได้เด้อเขียดอันนี้
เขียดนี่มันอยู่ตามธรรมชาติเนาะ
เอออยู่ตามธรรมชาติถ้าตรงใดอุดมสมบูรณ์ค่อยมีเนาะค่ะ อันนี้
มันจะมีตามที่ว่าที่ชื้น
อ่า มันจะอยู่ในที่ชื้นเนาะค่ะ
ทุ่งนาที่มันชื้นๆเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าอากาศหนาวมันก็บ่ค่อยออกนะคะถ้ามันจะอยู่ที่ว่าอากาศมันอบอ้าวเนี่ยมันจะออกมาหลาย เหมือนกับคนเนาะค่ะเนาะมันเหมือนกับว่ามันออกมาตากอากาศนะคะเนาะ
คือบ่มีอะ
มันแม่นบ่มีเด้อ มันบ่ชื้นอยู่พุ
บ่เห็นมันบ่ บ่ได้เห็น มีเห็นเขียดตัวใหญ่เนาะค่ะ นี่ มาคุบเอาไหม
คุบมึงคุบ
หาถ่ายคลิปอยู่ นี่
กูย่านมาได้เหรอกูค่ะ
นี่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 เห็นบ่ นี่เอาโชว์ฝีมือดู
ใส่ใส่
นี่นี่นี่ในไฟนี่เห็นบ่ โอ้ โอ้
เกือบมาได้
ย เกือบบ่ได้
<laughs> เกือบมาได้เฮ้ย
โอ้
นี่เด้อ
อืม
เขียดโม่นะ คำว่าเขียดนี่ได้หลายตัวกับอิ่มเนี่ยสิอันเป็นไม้นี่ซ้ำดีเนาะ
อืม มันตัวใหญ่เนาะ
แซ่บอยู่ได้เฮ้ยเนาะ ตัวใหญ่เด้อสามันสิได้แกงเร็วเลย
อืม เดี๋ยวไปหาก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวตอน หาแล้วเราสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าได้หลายส่ำใดเนาะ
ผลงานมื้อนี้ได้จาก
อ่า
ที่โตเนาะ
โอ้ย ตกใจตลอดเลยย้านงู
ส่อง ส่องเขียนโม่ก็ได้
อืมบ่เห็นเนาะ มันหายากค่ะเขียดเขียดติ๊กตัวใหญ่ๆค่ะ เบิ่งสิจับได้อยู่บ่นี่ ตัวใหญ่ขนาดเลย อืม เดี๋ยวจับก่อนนะคะแป๊บนึง ดูพี่ มีสาธิตการจับนะคะ เห็นมือ นี่ ตัวใหญ่ขนาดเลยมื้อนี้กะ
กา
มื้อนี้กะเฮากะ อ่าพามาการเขียดนะคะกะ จบเพียงเท่านี้นะคะ พามาเบิ่งวิถีชีวิตของอัน ชาวอีสานในการหากินแบบง่ายๆเนาะค่ะ แบบว่าบ่ต้องใช้เงินไปซื้อหยังเฮามา เอ่อสามารถมาหาได้เนาะค่ะ ถึงว่าสิบ่ได้น้อยได้หลายกะ พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็น เขียดที่เราหาได้เนาะ มันบ่ค่อยหลายเนาะ มันมันหนาวนำค่ะ นี่นี่กะจะไปให้แม่เพิ่นแกงเนาะค่ะ แกงใส่ผักไข่ไก่เนาะ นี่ได้เขียดหมูนำตัวหนึ่ง เอื้อยเพิ่นกำลังหาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ กะ ฝาก กดติดตามนะคะ ถ้าไผมักกะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อันช่องเกษตรกรทำกับข้าวได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะกะนานๆนะคะ เพื่อสิได้มาเฮ็ดคลิปเพราะว่าบ่ว่างนะคะ กะฝาก กดติดตามเนาะค่ะ มื้อนี้กะ พามาเบิ่งเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย โอ้ย แมงไม้ <laughs> อ้าวบ๊ายบายนะคะ